ให้โอกาสมานั่งชิมอาหารอร่อยแบบนี้นะคะ
แล้วการที่มีคนล้านกว่าคนจ้องทุก movement นี่ก็พีคเหมือนกันนะแล้วนางก็กินจริงจังจ้า
제가 숙주나물을 정말 좋아하거든요.
เขาบอกเขาชอบกินถั่วงอกมาก
อ่าแล้วกินไม่ได้คำเล็กเลย เป็นการกินที่น่าเอ็นดู
맛있어요.
อร่อยมากค่ะ
อ่าเธอกินขึ้นช่ายเหรอ เธอกินเหมือนคนไทยพื้นบ้านของพวกเราเลย
맛있네요.
อร่อยมากเลยค่ะ
เราจะปล่อยเขากินไปเรื่อยๆหรือเราต้องห้ามเข้าสคริปต์วะเขาคงชอบกินจริงๆแหละนางกินถั่วงอก
이 숙주나물을 한번 데쳐서 먹으면 더 맛있을 것 같아요.
เขาบอกว่าเอาถั่วงอกไปนึ่งจะยิ่งอร่อยกว่านี้นะคะ
อ๋อ ชอบถั่วงอกสุกๆเหรอ เธอแครอทดิบเธอก็กินเหรอ นางกินของแต่งจาน เราต้องหยุดแล้วเดี๋ยวนางจะกินจานเห็นเขากินเราก็มีความสุขเนาะ เหมือนดูลูกหลานโตเนาะ โทฟู
아,
โทฟู and fried egg and tofu
아,
ตั้งฉายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะพูด and ตั้งฉาย you know the very ตั้งฉาย is secret ingredient so
태국어 맛있다고 뭐라고 말해요?
อร่อย
알라이.
อร่อยภาษาเกาหลีว่าไงนะคะ
맛있어요. 알로하이.
อร่อย
알로하이.
เราต้องห้ามละไม่งั้นนางจะกินไปเรื่อยๆลองอาหารหวานไหม จานนั้นเอาต่อไหมกินต่อไหม
근데 진짜 맛있네요.
แต่อร่อยมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
저 혼자 먹어서 죄송해요.
ขอโทษที่เขากินคนเดียวนะคะ
ไม่เป็นไร กินอย่างนี้ไปทั้งชีวิตพวกเราก็ดูแลเขาได้นะ อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วง
사원이야 망모아?
Yes น่ารัก
아, 근데 저도 사실 이거를 어저께 처음 먹었어요.
จริงๆเมื่อวานก็ได้ชิมข้าวเหนียวมะม่วงได้ด้วยไปแล้วนะคะ
ค่ะ
근데 이게 후식이라고 하더라고요.
แต่ได้ยินมาว่าเขาจะกินเป็นของหวานใช่ไหมคะ
디저 트.
ใช่
너무 놀랐던 게 밥을 디저트로 먹는다는 게
คือตกใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเอาข้าวเหนียวมาเป็น
신기했어요.
ของว่างเนี่ย จริงๆเขาตกใจมากๆ
พวกเราชอบกินข้าวเหนียวนะ เรารู้สึกว่าแค่กินข้าวเหนียวกับอะไรก็ได้
원래 후식은 과일만 먹는데
จริงๆ เพราะว่าอาหารว่างเนี่ยเขาจะกินแต่ผลไม้ถูกไหมคะ
เหมือนโดนด่าไม่พูด อุ้ยนางเทกะทิ Coconut milk
코코넛 밀.
Coconut milk
코코넛 아이스크림이 진짜 맛있더라고요.
เขาชอบกิน coconut ไอศครีมนะคะ
เธอจะสดเหรอ
이렇게 먹는 거 맞죠?
อ๋อนางราด
กินแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องนางคือเขยชาวไทยเนาะนางกินเหมือนคนไทยอะไรเธอจะให้อะไรนะให้เขาดูแลรูปร่างเขาบ้างเถอะ
와.
ลาจุมาจุมาปืมอร่อยไหมอร่อยไหมนี่ให้ฉันกินไก่ด้วยไหมอร่อยไหม
와.
ว้าวอร่อย
진짜 맛있어요.
อร่อยจริงๆค่ะ
เธอนางช้อนกินถั่วทองนางกินไคลแม็กของเรื่อง
또 찰밥이 소화가 잘 되잖아요.
เขาบอกว่าข้าวเนี่ยมันจะทำให้ท้องอิ่มเร็วนะคะ
เธอ นางเป็นคนรักการกินจริงแหละนี่คือการกินเอาอิ่มแหละ
망고도 너무 맛있어요.
มันก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
Mango Thai is number one in the world ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเป็นแม่บ้านแล้วอวดผลไม้ประเทศตัวเองเธอจียอนเราให้เขากินไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยใช่ป่ะอร่อยใช่ไหมปรบมือให้กับโบกอมค่ะโบกอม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 คือหลังเวทีน้องตื่นเต้นมากน้องซ้อมคิวตลอดไม่ทันได้กินอะไร
망고를 진짜 좋아하거든요.
เขาบอกเขาชอบกินมะม่วงเข้าใจมากเลย
หลังจากนี้แฟนคลับจะจัดมะม่วงแน่นๆมาให้
안 돼요.
โอ้ยอย่าเอามา
ไม่ได้นะคะ ไม่เอานะคะ
เก็บเงินไว้เขาบอก
가족들이랑 더 많이 드세요.
ให้ไปกินกับครอบครัวให้อร่อยเลย
รักเราแล้วรักพ่อแม่ของเรานางเป็นคน เสียดายของด้วย เอาป้อนโทษ จียอนหล่อนได้กินไอ้นี่แน่เลยดอกกล้วยไม้เนี่ย จียอน จียอนไม่ผิดจียอนมีดอกกล้วยไม้ถ้าเธอไม่กินเธอได้กินกล้วยไม้ น่ารักมากปรบมือให้บอกคำค่ะ
잘 먹었습니다.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ็นดู